ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะได้ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำในพื้นที่เพื่อที่จะรับทราบในเรื่องของข้อมูลนะคะการบริหารจัดการน้ำและเตรียมความพร้อมสำหรับรองรับสถานการณ์น้ำด้วยค่ะ ที่โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะได้ลงไปติดตามการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีนายชัยพงศ์สุขยากรผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 ได้สรุปผลการดำเนินงานก่อสร้างและปัญหาอุปสรรคถึงความล่าช้าในการก่อสร้างค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับโครงการนี้ครับเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินในปี 2525 นะครับได้พระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทานว่าควรพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำยมครับเพื่อจัดหาน้ำให้กับราษฎรตามที่มีราษฎรถวายฎีกา ทางกรมชลประทานครับจึงได้สนองพระราชดำริครับในการที่จะก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับหากแล้วเสร็จนะฮะก็จะมีการกักเก็บน้ำได้กว่า 8,500,000 ลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะโดยพื้นที่รับประโยชน์นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 7,500 ไร่ค่ะครอบคลุมพื้นที่ตำบลสวนเขื่อนตำบลกาญจนาตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่ซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2561 งบประมาณก่อสร้างกว่า 273 ล้านบาทโดยดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่า70%และคาดการณ์นะคะว่าการสร้างในครั้งนี้จะแล้วเสร็จในปี
ครับ
2565 ค่ะ
ครับก็อีกประมาณปีนิดๆนะฮะก็ปีหน้า
ใช่ค่ะประชาชนในพื้นที่ก็จะได้ใช้ประโยชน์จาก
ครับ